สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา ปันศรีคำ วันนี้จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ข้อ แปด กันค่ะ โดยทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ว่าให้ x y z เป็นสมาชิกของจำนวนจริง แล้วจะได้ว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริง ข้อที่ แปด นะคะ โจทย์ก็จะกำหนดให้ว่าถ้า x มากกว่า y และ y มากกว่า z แล้วจะได้ว่า x มากกว่า z ค่ะ เราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะ ก็คือสมมติให้ x มากกว่า y และ y มากกว่า z จะแสดงว่า x มากกว่า z นั่นเองค่ะ ก็คืออันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเป็น x มากกว่า y จากสมมติฐานที่ หนึ่ง ที่โจทย์ได้กำหนดให้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น y มากกว่า z จากสมมติฐานที่ สอง ที่โจทย์ได้กำหนดให้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น x มากกว่า y โดยที่ y มากกว่า z โดยเราจะนำสมมติฐานที่ หนึ่ง และ สอง มารวมกันก็จะเป็นตามตามข้างต้นนะคะ ต่อไปเราก็จะรู้แล้วนะคะว่ามันจะเป็นประมาณไหน นั่นก็คือ x มากกว่า z นั่นเองจากสมบัติการถ่ายทอดนะคะ ดังนั้นถ้า x มากกว่า y และ y มากกว่า z แล้วจะได้ว่า x มากกว่า z เป็นจริงนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ